สวีดัสกล่าวสวัสดีทุกคนนะผม วันนี้ก็มาพบกับ Johnny X นะครับผม รายการนี้คือรายการกินไม่ได้ไม่อร่อยด้วยนะครับผมนี่ เดี๋ยววันนี้นะครับผม เราจะมาทำหมูสามชั้นคั่วพริกเกลือนะทุกคน อันนี้ก็คือ กระเทียมนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องปอกกระเทียมก่อนนะ มาดูใกล้ๆครับผม วิธีการปอกแบบเซียน นี่ครับ อันนี้คือการปอกกระเทียมแบบขั้นสุดยอดนะทุกคน แค่ขว้างลงไปแล้วกระเทียมก็มาเพิ่มแล้วเห็นไหม นี่ แล้วต่อไปนะผมนั่นก็คือพริกนะ พริกก็คือผมก็จะใช้เน้นแบบว่าสีเขียวกับสีแดงนะ ครับ มีสีส้มด้วยเห็นไหมเนี่ย พริกสีส้มไม่เนี่ยจริงๆเลย เดี๋ยวเราจะสับพริกนะทุกคน เอากระเทียมรวมกับพริกไปเลยนะ แล้วก็ ใช้มีดครับผมในการสับ ปั๊บปั๊บปั๊บ เสร็จครับทุกคน เวลาเราหั่นก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ น่าจะเจียวนะครับผม หรือทอดมันนะครับผมเนี่ย ทอดหมูนะ คืออาหารเนี้ยเป็นอาหารที่ง่ายที่สุดนะ ที่ผมเคยทำมานะ ทางนาที แล้วก็ข้าวก็หุงกันเรียบร้อยนะ มาดูข้าวกันหน่อยมา ต่อข้าวก็หุงไว้นะทุกคน เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทอดหมูกันนะ มาดูกันครับผม วิธีการทอดหมูก็เราอย่าไปใช้ไฟแรงนะครับผมว่าหมูเนี่ยมันบางมากนะ เนี่ยดูดิ หมูมันบางมากนะ เราใช้ไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวหมูมันอาจจะไหม้ไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะเทใส่กระทะลงมาในนี้นะทุกคน หนึ่ง สอง สาม โอ้โห กระทะ คือแบบว่า มันต้องสุดยอดจริงๆนะ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำมันนะผม ตาอะไรไม่รู้นะ ผมปิดตาไว้ก่อนเพราะว่าเขาไม่ได้สนับสนุนผม มาครับ เรียบร้อยนะ ก็เราจะใช้น้ำมันแค่นิดๆหน่อยๆนะทุกคน นี่มาดูนะครับผม ก็คั่วไป คั่วไปนะ เราต้องเอาให้ทั่วนะครับผม ยื้อเอาไว้ ยื้อเอาไว้ ยื้อเวลาไว้ <laughs> ทำยื้อเวลาไม่ใช่อะไรหรอก มาครับผม และเราจะเปิดไฟนะ โอเค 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 มันก็ลองธรรมดานะ เป็นเรื่องธรรมดา ปกติ เอ๊ะ เปิดไม่ได้วะ แม่ ดูนะ ผมก็ทอดกะ ก็เปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะ แล้วผมเดี๋ยวเราก็จะเทนี้ออกไปนะ เราก็ต้องแบบว่ากันเอาไว้ก่อน โอเค แล้วก็หา เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึง ไม่มีน้ำมันมันไม่กระเด็นนะ คนครับ คน โอเคทุกคนนี่ โอ้โหโคตรคิวเลยอะ นึกว่าจะมีน้ำมันกระเด็นนะปกติไม่มีน้ำมันกระเด็นนะทุกคนแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะ โอ้โหระดับเทพอยู่แล้ว อยู่กับผมไม่อดตายแน่นอน แหม ดูดีดูดี นี่ครับผมมาดูอาหารก่อนนะ ว่าหมูผมมันเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ นี่ โอ้หมูยังไม่หมดเหรอ โอเคทุกคน หมูต้องทำให้หมดนะนี่กวาดไปให้หมด อย่าเอาให้ไหม้นะ เหมือนจะไหม้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จอนควบคุมสถานการณ์ได้ตอนนี้หมูไม่ไหม้นะทุกคน โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวเราต้องแบบว่าทำแบบนี้นะทุกคนหมูจะได้แบบดูน่ากินเห็นว่าหมูดูน่ากินแล้วว่า โอ้โห หมูดูน่ากินแล้วว่า นี่ โอ้โหยังนะผมว่าน่าจะอร่อยแน่เลยอะ ดูดิ โอ้โห สุดจริงนะทุกคน ไอ้มันดูแบบน่ากินนะ ทุกคนครับผมตอนนี้ก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นนะ นี่ เอาหมูออกมาแล้ว ปั๊บ ปึ๊บนะผม ก็เอาหมูใส่นี่ เอาน้ำมันออกก่อนครับนี่ โอเค โอ้ ผมเผลอไป โอ้ยได้แล้วครับได้แล้วโอเค โอเค นะครับผมขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราจะ โอเคขั้นตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอากระเทียมนะครับผมลงไปนะคั่วนะครับผม ครับลงไปแล้วครับ เทียมลงไปแล้วคั่วให้มันเหลืองนะทุกคน คือเราต้อง อุ้ย อะไรวะนี่ครับ โอเค โอเคเราต้องคั่วกระเทียมให้เหลืองนะ แล้วก็คั่วกระเทียมด้วยนะ โอเค อุ้ยกระเทียมไหม้ว่ะเอาพริกมาดิเร็วๆ พริกครับ โอเค รายการนี้กินไม่ได้ไม่อร่อยด้วยจริงๆครับ เผ็ด หมูมาหมูต่อไปเป็นหมู โอเค แล้วก็คั่วมันรวมกันนะทุกคน โอ้โห กินมาแล้วครับ โอเค กลิ่นไหม้มาแล้วครับทุกคนกลิ่นไหม้มา เกือบดีอยู่แล้วเชียว ก็ เสร็จแล้ว โอเคทุกคนนะผมก็เอาจานใส่นะ เสร็จแล้ว โอเคนะผมเดี๋ยวเราจะไปลองกินดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ แต่ก็ เฮ้ยแต่กินก็พอไปได้นะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปชิมดูนะ เราต้องทำน้ำจิ้มด้วยทำน้ำจิ้มด้วยน่าจะอร่อย ผมว่านะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มด้วยละกัน ทุกคนครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะผมเริ่มแรกเราก็ต้องมาเอามะนาวก่อนนะ นี่ครับ ผมสามารถขายมะนาวออนไลน์ได้นะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครอุดหนุนก็ ติดต่อผมได้นะ ขายมะนาวออนไลน์ด้วย เดี๋ยวเราจะเอามะนาวกันก่อนนะทุกคนนี่ เยอะมากอ่ะ ผมจะเอามาสัก2 อันแล้วกัน 2-3 อันนะ ผมตอนหั่นมะนาวนะทุกคนเก็บไว้เป็นความรู้นะเราต้องตั้งอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็ หั่น ลงมานะครับผม หั่น ลงมานะ แล้วก็ หั่นนะครับผมลงมา แบบนี้นะทุกคนแล้วก็ บีบมะนาวลงไปนะครับผม อย่างนี้ เอาน้ำนะผมไม่ต้องเอาเม็ดนะ บีบมะนาวแล้วนะ เราก็จะใส่พริกนะครับผม ใส่พริกลงไปนะ ถ้ากินเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะๆนะถ้าเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยๆนะ แล้วก็น้ำปลาไปสักหน่อย น้ำปลา ใส่ไปเลยครับแล้วแต่นะไม่ต้องกวง แล้วก็ น้ำตาลนะผมใส่ลงไปนะ ถ้าชอบกินหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อย ผมไม่ค่อยชอบเนาะ ก็เลยใส่เต็มช้อนไปเลย ผมจะทำ2 อันนะทุกคน นี่โอเค บีบครับ ใส่พริกไปหน่อยแล้วกัน พริกอีกหน่อย โอเคน้ำปลา โอเค เสร็จครับ